เฮ้ย เดิน
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
เขาเดินผ่านไปแล้ว
เออตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอเค test test 1 2 3อ่ะกราบสวัสดีทุกคนนะฮะอยู่กับผม MoonLight อีกแล้ววันนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า Undercover Trouble ซึ่งเราก็มันเป็นเกมแบบ แนวแบบ เนียนเนียนในกลุ่มบอทนั่นแหละประมาณนั้น โอเค ถ้าเป็น gameplay เป็นยังไงไปดูกันเลย คุณคือผู้ซ่อน อย่าให้โดนจับได้ โอเค โอเค ซ่อน
ว้าย เป็นอะไรเนี่ยช่างเถอะ
อู้ใครเป็น hunter เนาะ โอ้
ใครก็ไม่รู้
อู้โอซะด้วยว่ะโอ้
ใครก็ไม่รู้
<laughs> เขาถือไม้กระบอกมาได้แล้วโอ้เดินหนีดีกว่า เฮ้ยเดินเนียนอยู่นะอ้วนหาไม่เจอหรอก ใช่หาไม่เจอแน่นอนเดินเนียนเนียน อู้ เฮ้ย เดิน
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
เขาเดินผ่านไปแล้ว เฮ้ย เนียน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 
เออตายหนึ่งตายหนึ่ง
ใครเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ โห ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
hunter โอเคมาล่าหน่อย ดูสิว่าใครไม่เนียน มา อืม ไหนดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โบ๊ะโบ๊ะ
เป็นหนึ่งเนี่ยคนนี้ไม่เนียนคนนี้ไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่ไม่ มาเนี่ยเขาจิ้มมา แถมไม่ใช่โอ้บอทคนหลอกคนเนียน บอท genius สุดๆอืม
อย่างงี้ดีกว่าสงสาร
อืมอืมอืมเมื่อกี้ใครเปลี่ยนรถอะ
เออ
เมื่อกี้เพลงขึ้นนะเดี๋ยว เอ๊ อยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้เพลงขึ้นอยู่นะ วิ่งไปไหนแล้ว ฮัลโหล
เรียบร้อยตายหนึ่ง
ไหนดูสิ นี่ไงว่าละ
วิ่ง
อืม
วิ่ง
เฮ้ย ไอคอนลำโพงขึ้น
เออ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 
โอ้ยน่าสงสาร
เจอแล้ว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 
ไหน
ตีกันไม่ทัน
เจอแล้ว
What is it
Nope.
ว่าบอก อืม นายอ๋อไม่ใช่
Nope.
ฮันเตอร์วิน
เรียบร้อย
อืมถ้าสังเกตดีๆอ่ะ
ยี่
ที่ข้างๆโอ๊ตมาตลอดอะ
<laughs> ไม่ตายก่อน
เอาแล้ว
คนซ่อนเนี่ยใครเป็นคนหาอู้โอ้สะดะ
อุ้ย
คนหาสองคนนะ
อุ้ย
อืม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  เนียน
เอาละ
เนียนเนียนเอ้ยเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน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 
อ่ะ ดูสิ
<laughs> อุ้ยชิบะโอ้ ดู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  เขาเดินไปด้วย
เจอแล้ว
อืมอืม โอ้โห เจอใครแล้วนั่น ถ้าฉันว่าฉันเดินเนียนมากเลยหรือเปล่า
คือตายหนึ่ง
ฮันเตอร์ <laughs> ได้แค่ยืนยิ้ม <laughs> โอ้ย เฮ้ยเขาเดินผ่านไปแล้วเขาเดินผ่านไปแล้ว
โอ้ย
เขาเดินผ่านไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เฮ้ยดีดีดี
เฮ้ย เห็นเห็นเห็น
เฮ้ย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  เฮ้ย อ๋อ โอเค มันทำไมเพลงมันขึ้น
เอ๊ะไอ้เอ้ยเอ้ยโอ้โห
แต่ไงไม่ทันละสิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หาไม่เจอหรอกหาไม่เจอ
เอ้ยเจอแล้ว
แน่ใจ ไม่หรอก
โอ้โหเปลี่ยนไปตอนไหนเนี่ย
โอ้ยา
กูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบละเกือบละ เกือบละเกือบละ ไม่เห็นหรอกไม่เห็น นี่ ชิวชิว
โอเค
อู hunter อีกคนนึงเลือดเต็มนี่เลือดก็เต็มเหลือเกิน อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น อุ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เขาตีโดนแต่ไม่เห็นเขาตีโดนแต่ไม่เห็นใช่แล้ว
ได้
เรียบร้อย
ตีโดนแต่ไม่เห็นเมื่อกี้ เอ้ยเมื่อกี้โดนนะแต่ไม่เห็นต้องเปลี่ยนละ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน เผื่อเขาจับไม่ได้ ว่าจับไม่ได้แน่นอน
ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้
อืออือ
<laughs> แน่ใจเหรออุ้ยเข้ามาดูแล้วเข้ามาดูแล้ว เฮ้ยสวนทางสวนทาง
ฝั่งนี้
เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เนียนเนียนเนียน โอ๊ตไม่เห็นหรอกเนี่ยขนาดมูอยู่มุมนี้ก็มองเห็นโอ๊ตเลย อุ้ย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 เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว โอ๊ตนี่ยืนมองอยู่เนี่ยยืนมองดูอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่บนเนี่ยเนี่ย
นะ อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนเมื่อกี้อยู่บนระเบียงแล้วมายืนมองโอ๊ตอยู่แหละ
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้
ไหนคนไหนอะ
เมื่อกี้คือยืนบนระเบียงแล้วก็มองอยู่
ไอ้คนนี้นะ
ไหน hunter ไว้รอบนี้เป็น
อุ้ยผู้ต้อง
hunter อ่ะวิเป็นคู่กันแล้วโอเค
สี่ อะไรอะไร
ได้เวลาจับพิรุธจับพิรุธ
<chuckles> ตัวไหนวิ่งก็ตัวนั้นแหละ
ใช่
ตัวไหนวิ่ง
อืมอืม มันหนึ่งพยายามดูเมื่อกี้บอท อืมโอ๊ตเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ปะใช่ปะ ไม่ใช่เดินเบี้ยวอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมอืม ไม่ใช่ อืม อันนี้บอทแน่นอน ใคร เดินเบี้ยวเดินเบี้ยวใครเดินเบี้ยวก็นั่นแหละ เดินตรงหมดเลยเว้ย <laughs> เดินตรงหมดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ใครมันเบี้ยวแปลกๆบอทปะ
อุ้ยตกแมปตาย
อืม ใช่เปล่าทำไมเดินโอ้บอทดีหว่า อยู่ไหนกันนอ ใช่นี่หรือเปล่าหวัดดี
แมปนี้
ใช่เปล่า เฮ้ยใครใครวะเนี่ยใครใครใคร ใครใคร ใคร เอาตกเนี่ย
โดดดิ
Hider
อุ้ย
คนซ่อน
ตก
เออ
<laughs> คนซ่อนมีใครบ้างมีโอ้เป็นคนหา
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครเกิดต่อหน้า เป็นลายมังกร
เฮ้ยเฮ้ย แน่ใจเอ้ยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่
จะเอาตาตัวเล็กก็ได้เปรียบไปดิกี่ตัวครับ
เฮ้ยไม่ใช่โอ๊ตไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่หมอนี่คนแน่นอนกระโดดอย่างเงี้ย
โอเค เอ้ย
เอ๊ะหมอนี่
อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเราต้องอยู่ห่างจากเขาไป เฮ้ย พยายามเดินเป็นเหลี่ยมวะ เขาอาจจะจับไม่ได้ เขาไม่รู้หรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยดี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  เปลี่ยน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  ขอเปลี่ยนหน่อย โอ้เขาไม่รู้หรอก ใช่
ก็ไม่ใช่
เฮ้ยมุมนี้ไม่มีใครเห็นเปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนต่อหน้าเลยนี่หว่า
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำไมอุ้ยคนนั่งอยู่นั่นอ่ะคนนั่งอ่ะคนนั่งเห็นว่าข้างหลังอ่ะคนนั่งอ่ะ อืม เปลี่ยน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  อุ๊ย
กูได้แล้ว
<laughs> ลงแล้ว
ไม่ใช่
ลงแล้วลงแล้วอุ้ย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  อุ้ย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  ลุ้นมากเลย
อุ๊ย
อืมเราต้องอยู่ห่างๆนะครับ เมื่อกี้คนนั่งอยู่ข้างหลังโอ๊ตเลยอะ นั่งตรงกล่อง อุ้ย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 เขาอยู่ใกล้กันแล้ว อุ้ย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 
ภาพมุม
โอเค
ภาพมุมสูงมันดีอย่างนี้นี่เอง
อุ้ย มีคนมีคนมีคนในนี้ละ เออจริงด้วยภาพมุมสูง
โอใช้ใจมองเดี๋ยวโอจะเห็นพี่เองใช้ใจมอง
โอ๊ต
โอ้ยตีคนเนี้ยตีคนหน้าใส่
<laughs>
มองบน เดี๋ยวก็จะเจอ
โอ้ยตายตาย
ใช้ใจมองอ่ะ
คือตาย
เรียบร้อย
ตาม
เฮ้ยเขาไม่เห็นหรอกเหลือ20 วิ เขาไม่รู้
โอใช้ใจ สูง สูงขึ้นไว้ เดี๋ยวดิ
มุมที่มองโอ๊ตได้เลยตอนนี้คือมองโอ๊ตจากข้างบนฟ้า โอ๊ตเห็นนี่ไหมอ๋อได้จ้ะ
โอ้ย อีกแล้วอีกแล้ว โอ้
โอใช้ใจมอง
เกลียดเกลียด
นั่งมาตลอดอ่ะไม่เคยไปไหนเลย
ซ่อนกี่คนอ่ะโอสี่คนเนี่ย
โอ้
เป็นคุณเป็นผู้ซ่อนอีกแล้ว ใครเป็นผู้หา อ๋อคนเดียว
เดี๋ยวพี่ใช้ใจมอง
ใช้ใจใช้ใจมอง ใช่ใส่ใจมอง มอง
จงเหลือกตาม
เหลือกตา <laughs> เหลือกตามอง
ต่อมา
ใช่เหลือกตามองแล้วใครมันเดินเดินติดกันแถวนั้นหึ เฮ้ยเป็นคนเปลี่ยนต่อหน้าเลย <laughs> ไม่เห็นคนวิ่งถอยหลังต่อหน้า ไม่ได้เดิน เฮ้ยนี่ไม่ใช่บอทละ
โอ้ยกล้าอยู่
เปลี่ยน ชาวแวบ
อยากเอาไม้นี้ไปสร้างบ้านจังเลย ไม่
เนียนเนียนเนียน อุ้ย hunter เขาอยู่นี่
เนี่ยมีคนสลับต่อหน้าเลยอะ
ใครเนาะ hunter เขาอยู่ข้างล่างไม่กล้าสลับเลยเฮ้ยเขาจะบอกเขาจะขึ้นมา
นะ ก็ยังวิ่งได้อยู่เลย
สลับสลับ พี่ขอสลับหน่อยโอ้โหนี่พูดเล่นชัดๆเลยคือหันเดินหันหน้าอย่างนี้ <laughs> เหมือนเขาจะไม่รู้ ว่าขอเปลี่ยนนะ เออ
แต่เนี่ยพูดเลย
ใครมาพูดเล่นคนนี้เนี่ย ใครเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยตายฮะ ใครเนาะ อ๋อผู้หญิงคนนั้นโอ้ตาย คือเหมือนเขาไม่รู้อะ หันกล้องงั้น เอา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  เอาว่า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  เอาว่า
เขามีจิต จุดธูปดีเดี๋ยวก็โผล่ไปเองแหละ
รอดแล้วเรา
แหมไม้มันน่าเอาไว้สร้างบ้านจริงเลย
ก็คือก็ยังวิ่งอยู่ที่เดิมอยู่เหมือนเดิมตอนนี้
เอ๊ะพ่อหนุ่มน้อยแต่แว่นอะ
Nice game โอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผมวู้ฮู้เย้ บ๊ายบาย